กราบสวัสดีด้วยครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาเป็นคลิปเอาตัวรอดกัน EP ที่ 2 เนื่องจาก EP แรกเนาะเราทำเขาควายไปแล้วนะครับตอนนี้มีคนบอกว่าอีกดันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับการเอาตัวรอดใน patch นี้ ซึ่งกำไรเยอะน้อยผมไม่ทราบจริงๆนะครับกับดันนี้เลยนะครับผม Forgotten Temple B1F ซึ่งบอกตรงว่าผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนักว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า หรือว่ากำไรเยอะกำไรน้อย แต่สิ่งที่ผมน่าสนใจคือนะครับด้านนี้นะครับจะได้ Cabal Bat 2ซึ่ง Cabal Bat เนี่ย5อันแลกได้ 1 ล้าน Cabal Bat 2อันเนี่ยเท่ากับว่ามูลค่ามันคือ 400,000 เนาะ400,000 ALZ ที่เราจะได้นะครับแล้วก็เราไป craft ดันเนี่ย มันใช้เป็นแค่ 400,000 เท่านั้นเว้ยเพื่อนๆเชื่อเท่ากับว่า ALZ อ่ะมันคุ้มค่าในตัวของมันเองแล้วแต่วงเล็บนะครับเฉพาะในตอนที่มีกิจกรรม Cabal Bat 5 อันแลก1ล้านเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนนะครับวงเล็บนะครับเห็นปะเราใช้ 400,000 นะครับแล้วก็ Beetle Shell 1อันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู Beetle Shell ตอนผม craft เนี่ยผมอึ้งก่อนเลยผมบอกตรงผมแอบอึ้งเล็กๆนะว่า Beetle Shell อันละ2เท่ากับว่าอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับว่าดันนี้ต้นทุนเราคือ2 Forge Gem เท่านั้นเชี่ยบอกเลยว่าต้นทุนถูกมากแต่ ผมไม่ทราบนะว่าของมันเนี่ยมันจะได้กำไรเท่าไหร่หรือว่าบางทีหินมันอาจจะไม่ตกเลยก็ได้นะครับตกยากจริงๆแต่ อ่ะพูดง่ายๆเลยตีบวกลบเลยนะหมดเนี่ยต้นทุนเราคือประมาณ200 Forge Gem อะ100 รอบ200 Forge Gem เช็ดเค ปาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ดันเนี่ยในตอนจบเนี่ยมันจะได้กำไรหรือเปล่านี่คือสิ่งที่น่าสนใจซึ่งการ drop เนี่ยผมไม่ชัวร์เลยเพราะผมบอกตรงว่าผมไม่ได้ลงมันมานานมากแล้วก็ค่าเฉลี่ยของหินเนี่ยมันเยอะขนาดไหนเราไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวเราพาไปลงกันดีกว่าว่าทั้งหมด100 รอบเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมใครที่ดูอยู่เพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆแล้วเราก็ลุยกันเลยครับ
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอมแบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
ไปแล้วเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดันบัตรแดงทั้งหมด 100 รอบเองสำหรับ Forgotten Temple B1F นั่นเองนะครับเราได้มาตอนแรกเนี่ย3ล้านกว่านี่เดี๋ยวเราไปดูของกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนั่นเองครับ นี่เลยปั๊บ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับหินแดงนะครับประดับเยอะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน ขายออกหรือเปล่านะครับเข็มคงเข็มขัดอะไรพวกนี้ นะครับผมหินก็ค่อนข้างเยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเราจะได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่ในวันนี้นั่นเองนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าเราได้กำไรมาทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับ แล้วเราก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดัน110หรือว่าบัตรแดงทั้งหมด100รอบนั่นเองครับขึ้นมา นี่เลยนะครับผมขึ้นมาแล้วนั่นเองนี่คือสิ่งที่เราได้บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับผมหินแดงเนี่ยเราจะได้ประมาณ110เม็ดนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือรอบละเม็ดนะครับผมส่วนหินออฟฟ้าเนี่ยก็เฉลี่ยรอบละเม็ดเหมือนกันนะครับผมตกประมาณ นะครับผมเราจะได้ประมาณนี้เลยนะครับของจิปาถะเนี่ยเราจะได้ขายรวมๆประมาณ233 Force Gem ถามว่าได้อะไรบ้างก็ได้เข็มขัดอย่างละเส้น2เส้นได้กำไรอันละ10 20อันนี้ก็เอามารวมแล้วนะครับผมจะตกราคารวมประมาณอยู่233 Force Gem นั่นเองนะครับผมสรุปแล้วนะครับผมค่าบัตรดันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ30 ต่อรอบนะครับ30 ต่อรอบ100 รอบอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,100 ในนะครับถ้าซื้อดาวบวก15นะครับเงินตอนจบเนี่ยเราได้มาทั้งหมด43 ล้านกว่าๆนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าถ้าเราตีไปเนี่ยก็คืออันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับเราเอา Cabal Badge 5 อันเป็นแลกด้วยนะครับผมก็พูดง่ายๆว่าเราได้แทบจะได้เกือบค่าดันคืนนะครับเกือบค่าดันคืนแล้วนะครับสำหรับค่า Cabal Badge บวกกับเงิน M ที่เราแบบพวกตกตามมงตามมอนนะครับผมเราก็จะได้นะครับกำไรนะครับผมใน100 รอบเนี่ยจะได้กำไรอยู่ประมาณ 1,400 กับ 1,500 Force Gem นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับพูดได้คำเดียวว่า ใช้เวลานานมาก 10 ชั่วโมงนะเพราะว่าตกเฉลี่ยผมรอบประมาณ 5 นาทีกว่าๆถึง 6 นาทีนะครับผม100 รอบก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 600 นาทีก็บวกลบประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับตัวผมประมาณ 440,000 440,000 450,000 นะครับก็ได้ประมาณ 1,500 Force Gem หรือว่าถ้าเฉลี่ยวันหนึ่งบวกลบนะครับจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 Force Gem แต่ถามว่ามันก็ ตัวละครก็ไม่ต้องโหดมากก็ลงได้นะครับแต่ ถามว่ามันมีโอกาสได้ของแรงไหมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับดันนี้หรือว่าคนไม่ค่อยลงกันอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ EP 2 ของการเอาชีวิตรอดในแพทนี้นั่นเองครับวันนี้ผมไปแล้วแม่ทุกคนกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมกดไลค์กดติดตามผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะจ้ายังไงเดี๋ยวไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยจุ้ยอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ